เอ้ย ไป พร้อมหรือยัง ไป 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 โอ้ย ไปแล้ว นี่มีพลขับส่วนตัว ไป เข็นกลับไป ลงมาเลย อ๋อ นี่คือเป้าหมายครับ มาสไลเดอร์ครับ ว้าว <laughs> มาเลย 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 <laughs> โอ้โห นี่ยัง เอ้ย เกือบไปอีกชั้นหนึ่ง ไปอีกชั้นหนึ่ง เอาเพลินเลย เพลินเลยทีเนี้ย โอ้โห ของเล่นยอดฮิตของแม่เมาะครับ ไปเลย ไปเลย ก็เธอก็ไปให้มัน ไปเลย ไปเลย จะได้แล้ว จะได้แล้ว กระดึบ กระดึบไป กระดึบ กระดึบไป ไปแล้ว มาเลย <laughs> อะไรนะ อะไรนะ โอ้ย อะไร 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 อะไรนะ อะไรนะ โชว์อะไรนี่ โชว์อะไร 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 อันนี้สละเรือก่อนเขาเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย <laughs> กีฬายอดฮิตครับ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย หมดแรงเลยเหรอ เจ็บอะไร อย่าว่าอย่างนั้น ครูกลิ้งก่อนเธอแล้ว
หนูติดร่างกายแบบเนี้ย
นี่ เนิบๆ ลงมา นายแกม นายแกมอยู่ไหน นายแกม โอ้ ไปล่าครูน่ะ รอครูก่อน ขึ้นไป ขึ้นไป แกมมาตะเพ แกม ตรงนี้มันเป็นโมงนะ ไปแล้ว โอ้ เต็มหน้าเลย ตอนลงสนุก ตอนขึ้นนี่เป็นไง
โอ้ย ไอ้ปอมลงไปสี่ห้าแล้วบอกให้เขาลงไปสามคน
อ่ะขึ้นแล้วเร็ว มาเลย เรามาแข่งกันเลย มาขึ้นกันด้วยกันไหม 3 ต่อ 3
ไอ้ขึ้นมาไอ้
3-3 มาเลย ไม้เดี๋ยวนั่งข้างหลังครูเลย
คนบังคับหลัง
เออเดี๋ยวครูหลังสุดก็ได้ เอาขาขวบมันไว้ เออโอ้ย จะรีบไปไหน ยังไม่ได้แข่งเลย ขี้โกงแอบเล่นคนเดียวอ่ะ ดูดิ ไป เราไม่รอละ